ไม่น่ารอดนะนิมพลาแต่ก็ไม่เป็นไร ตานเอาวิสเลน่าจะได้หมดเลยนะดูทรงแล้ว โอ้ skill ไม่โดนนะครับ ได้ปะ คู่เรียบร้อยครับ ตายเสียหนึ่งได้3นะ โอเคสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม HoN เหมือนเดิมนะครับและวันนี้อยู่กันกับตัวละคร Oogie นะครับ ซึ่ง Oogie เนี่ยตอนนี้อยู่กลางนะครับแต่ก็ มาดู skill บ้าง skill หนึ่งเนี่ยเป็นการ ปล่อยเหมือนคล้ายๆยังไงแรงสั่นสะเทือนนะครับทำให้พื้นที่ตรงนั้นอ่ะสะเทือนนะครับแล้วก็สร้าง damage บวกกับลดความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยส่วน skill ที่2เนี่ยเป็นการเพิ่มความเร็วนะครับ แต่จะเผาผลาญ mana ของเรา 4% ทุกๆวิและจะสร้างความเสียหายด้วยส่วน skill 3เนี่ย เมื่อเราโจมตีนะครับเราจะสร้างความเสียหายเวทและฟื้นฟู mana ของเรานะครับ 8% ที่หายไป ส่วน ulti เนี่ยจะกลายร่างนะครับเป็นระยะเวลา 12 วิซึ่งในระหว่างที่กลายร่างเนี่ยเมื่อถูกโจมตีนะครับจะทำให้ได้รับ mana 40% นะครับของความเสียหายที่ได้รับและทุกครั้งที่เราใช้ mana นะครับหรือใช้ skill 1 skill 2เนี่ย เราก็จะได้พลังชีวิตเพิ่มก็คือหมายถึงว่าถ้าเรากด ulti นะครับ แล้วเราโดนโจมตีใช่ไหม mana เราก็จะได้เพิ่มนะครับเลือดเราจะไม่ฟื้นฟู ซึ่งถ้าอยากให้เลือดฟื้นฟูเราก็ต้องใช้ skill เท่ากับว่ามันยังไงถ้าเรายิ่งโดนโจมตีนะครับเราจะได้ mana เรา skill เราก็ได้เลือดมันก็ประมาณนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวโกงนะ แต่ตอนนี้ยังไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะข้ามไปตอนที่เขาบวกกันแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูบนนะครับที่เขาบวกไปเดี๋ยวขอย้อนกลับก่อน มันจะมาบวกนะครับตอนนี้ บนมีนิมโพล่านะครับแล้วก็ เป็นชาโดว์เบดและแรมเพจกำลังมา gank นะครับ ดูดิว่าจะเอาแอคกับคอร์รัปเต็นนะครับได้ไหม โอเคก็เสียหนึ่งนะครับแต่ได้2ถือว่าคุ้มอยู่ เดี๋ยวนะอีกตัวหนึ่งใครตายวะ อ๋อคอร์รัปเต็ดตาย2นะแต่ผมน่าจะยังไม่ย้อนมาดูแต่ไม่เป็นไรถือว่าปล่อยไปทีมเรานะครับก็มีอันนี้ผมเล่นเป็นนิมพล่านะเป็นชาโดว์เบดนะครับแล้วก็ Oogie กลางส่วนล่างเนี่ยมีไนท์ฮาวนะครับ กับแลมเพจ ส่วนทีมเขาเนี่ยมีวิสเลเยอร์ และก็เบอร์เซอร์เกอร์ กันเบดนะครับอยู่กลาง กันเลด คอร์เต็ดนะครับแล้วก็รีเจเนและตอนนี้เป็นการจะบอดนะครับ แรมเพจลองมาด้วย แต่ประเด็น mana ไม่มีนะครับ ซึ่ง mana เนี่ยถ้าสมมติเขาใช้ skill หนึ่งไปแล้วใช่ไหม ภายในระยะเวลาที่มันบอกนะครับถ้าเขาใช้อีกอ่ะมันจะคูณ mana ขึ้นไปอีกนะครับจากปกติเขาใช้100ใช่ไหมพอเขาไล่ซ้ำมันจะเป็นประมาณ160ประมาณนั้นนะครับ ยิ่งไล่บ่อยก็ยิ่งใช้ mana เยอะนะครับมันไล่ได้เรื่อยๆไงมันจะโกงตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันจะโกงอีกถ้าสมมติกด ulti นะครับแล้วก็คือเขาโดนโจมตีอ่ะ mana เขาได้เรื่อยๆแล้วเขา skill ใช่ไหมเลือดเขาก็เพิ่ม มันถือว่าโกงอยู่นะ บนแล้วนะครับ เรียบร้อย ได้ไหมน่าจะได้นะ เขาอัพ skill 2มาปะเนี่ย พออัพนะครับ ได้ปะ ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ล่างมันจะโดนนะครับวานเต็มเลย แรมเพจล็อกอยู่นะตอนนี้เห็น ได้ไหม อี ตายนะครับยังได้วิสเลเยอร์อยู่
Oh, okay.
Oogie มานะครับตอนนี้ เรียบร้อยป่ะเรียบร้อยครับ ก็2แลก2 CM ก็บวกยับยับนะครับตอนนี้ คอไม่โดนนะเรียบร้อย คือคอร์เตเขาใช้ skill 2อยู่นะเท่ากับว่ามันจะมองเห็นนะครับ ได้ปะโอ้โห damage 200กลางมาด้วยนะครับคือรอดไม่รู้จะพูดไงแล้วนะคุกกี้มานะครับได้ปะ มาวานใช่ปะไม่ใช่ มา stack creep ปะมา stack creep นะครับ2 ต่อ 1นะตอนนี้กด ulti แล้วด้วย เห็นไหมครับว่าถ้าเขาโดนตีเขาได้ mana นะ แล้วเขา skill ใช่ป่ะเขาก็ได้เลือดคืนนะครับ ไง เรียบร้อยอย่างโกง ฟิสเลแตกไป นิมล่ามานาบนนะครับ skill 3มีแล้วแต่ให้ Oogie นะ โอ้ยตอนนี้ทีมเรายังไม่เสียนะครับ เรียบร้อย โดนไปแล้วน่าจะโดน2ปะ ไม่รอดนะครับตายอีก2แต่คือทีมเราได้5ปะ ใช่ปะโอ้ยทีมเราได้แค่4นะเพราะว่าเบอร์เซอร์เกอร์ไม่ได้มาด้วยทีมเราได้4ครับส่วนเราตายไป3คุ้มอยู่มั้ง ตอนนี้ได้ริมมานานแล้วนะครับ ส่วนนิมพล่านะครับจะออกคอเด็ก ตามโซนนะครับ อุ้ยตอนนี้3ตัวนะครับ ไม่น่ารอดนะครับนิมพล่าแต่ก็ไม่เป็นไร ตันเอาวิสเลน่าจะได้หมดเลยนะดูทรงแล้ว โอ้ skill ไม่โดนนะครับ ได้ปะ คู่เรียบร้อยครับตายเสีย1ได้3นะ โคตรคุ้มส่วนบนก็บวกพอดีนะครับเดี๋ยวมาดู บน คอร์เตกโดดตอนนี้ชาโดว์ตีไม่เข้าเลยนะครับโดน damage ไป
A gruesome twosome. Triple homicide.
damage คอร์เตกโห200เรียบร้อย ตายหมดปะเนี่ย โอเค ไม่คุ้มนะเพราะเราเสีย3นะแต่ได้แค่2ตอนนี้บนโดนไหม บน2ตัวนะครับ เรียบร้อยโดนแอคคอคือแอคเดินเข้าไปคอโง่ๆอ่ะ วิสเลนติ หูยได้ปะ โอ้โหได้ไปนะครับแลกกันไป แต่ฝั่งเขารู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยคุ้มอะไรหรือเปล่าส่วนล่างนะครับล่าง2ตัวเป็นไงโหในฮาวหมอกทุเรศมากครับหมอกไม่โดนอะ
One of your crypts is under attack.
Oogie มาได้ไหม skill ไม่โดนเลยนะครับ2รอบเลย โดนคอร์เตนโดน damage ไป
Crypts is under attack.
โอ้ย damage คอร์เตน300นะครับ ดีนะนิวพล่ามาช่วยไว้ทันครับ ไม่งั้นเรียบร้อยเฮ้ยกันเลดวิ่งวอล์กมาว่ะ เรียบร้อย ไม่น่ารอด เสร็จโอ้โหนึกว่านิวพล่าจะได้ แรมเพจล็อกบนนับ
โจมตี
4-1อ่ะก็เอาแล้วกัน คิดว่ารอดก็มาดูครับเรียบร้อยนิวพล่าได้ครับโคเด็กแล้วด้วย ตอนนี้ Oogie เรานะครับได้กระจกแล้วนะครับได้ไอคอนเป็นที่เรียบร้อย1 stack ด้วยมา แรมเพจล็อกไป แล้วก็ ulti ลากนะครับหูแรงกันนะเนี่ยโคตรแรง เฮ้ยเขาออกหน้ากากว่ะ อุ้ยแต่แรงนะครับแรงแรงใช้ได้เลยโอ้ว้ามาโดนเสกนะครับ เพื่อนกำลังมาเติม โอ้เรียบร้อยเสร็จนิมโพล่าครับนิมโพล่าน่าจะ ulti มานะเมื่อกี้
It's dancing time.
แรมเพจลองมาแล้วคอร์เต็ด
Okay.
โดนตันพอดีเขามีวานะครับเรียบร้อย
Another soul dancing time.
แอคไม่ออกพีเคนะครับแอค
Okay.
เรียบร้อยมองยังสวยใช้ได้อยู่
How do you like me now?
One of your crypts is under attack.
โดนตัน3 โอ้ยได้อยู่เนี่ยได้อยู่เนี่ย
Trick or treat, a gruesome twosome.
โอ้โหดึงไม่โดนนะครับ
Ooh, I likey likey.
แอคมีบิงเรียบร้อยแต่ได้ไหม ไม่น่าเอาได้
I likey likey.
เรียบร้อยครับ ไอคอนกระจกก็คือ7 stack ละ
Time.
เยอะแล้วนะครับถือว่าเยอะมากนะ7 stack
Likey.
เอ้ยล็อกมาจริงดิแรมเพจอะเอาแตกดิ
One of your crypts is under attack.
แล้วเขาไม่ cancel ด้วยนะเออ งง
The Legion have destroyed a Hellborn belfry.
คือพุ่งมาไม่ cancel อะคืออะไรอะงงมาก
Dancing time.
ถ้ามีตัวเดียวเออได้อยู่แหละเขาอาจจะเอาได้นะครับถ้าตัวเดียวแต่มันไม่ใช่ไง
Crypts is
วิสเลเยอร์ เฮ้ยเขาบานไว้ด้วยว่า ได้ปะการเล่นมาด้วย
Ooh, I likey likey.
เฮ้ยเขากระดาฟันแล้วไม่ใช่หรอวะคือผมยังไม่เคยเล่นนะการเล่นนะผมก็เลยไม่รู้นะว่า ulti มันเป็นยังไงนะแต่ผมเห็นเหมือนแบบมันปล่อยมือแบบปล่อยหมัดได้อะแบบปล่อยเป็นวงกว้างเลยอะเออไม่รู้เหมือนกันนะ
One of your crypts is under attack.
Oh, okay. Look at me, baby.
โดนดิวาร่าลัดไปนะครับ
It's dancing time.
ได้ปะโดนดู damage อยู่นะครับตอนนี้
Oh, okay.
ในฮาวยังไม่ได้อะไรเลยนะครับในฮาว
One of your crypts is under attack.
Ooh, I likey likey.
ตายปะสองตัว โอ้โหไม่รอดว่ะ
Beach slap season in progress.
เรียบร้อยมีว่านครับ
Double tap, Nemesis.
เฮ้ยแรมเพจโซโล่แอคได้เหรอวะเดี๋ยวดูใหม่
One of your crypts is under attack.
เรียบร้อยอุ้ยแรงกันแล้วเนี่ย แต่ไม่มีคีปนะครับก็เลย skill 3ไม่ทำงานนะแอค โอ้ชิลเลยนี่ว่าแม่งยืนตีแบบโง่ๆเลยนี่ว่า โอเคหลังจากได้ตรงนี้ไปนะครับ
Oh, okay.
คือจะเอาป้อมกลางนะ
Make me break a nail.
มิสเลดได้บิงแล้วด้วย
I likey likey.
โดนดึงไป วิสเลตัน
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
เนี่ยครับเออ skill นี้แสดงว่าเขาเลือกได้นะ แต่มันโดนมันน่าจะโดนยากแหละเออ
Crypts is under attack. Hellborn have
อาติแล้วนะครับดูนะ
a legion
ตอนนี้ใช้ mana 250นะครับ skill หนึ่ง
Oh, okay.
นิมโมล่า warp มาช่วยพอดี
You make me break a nail.
เ
Trick or treat, a gruesome twosome.
โอ้ย skill 2แม่งโคตรแรง
This is a dance. It's dancing time.
The blood!
เห็นมีบอกว่ามันมี bug นะครับไอ้ skill 2 Oogie อ่ะแต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็น bug ตอนไหนนะครับ แต่เล่นณปัจจุบันไม่มีนะ
Your legend. Behold my wicked brilliance!
ส่วนใครที่อยู่ใกล้เนี่ยจะลดก่อเวท4นะครับ ถือว่าช่วยให้ skill สายเวทเนี่ยแรงขึ้นได้เยอะมาก
Hellborn have destroyed a Legion belfry.
ไม่มี ulti แล้วก็จบ หรือใช้ไปแล้ววะ เรียบร้อยในฮาวดับ perk อันเดียวนะเวล1
อ้าวตามเพิ่งลืมไปเลย
ครอสเต็ดออก BKB นะครับ ส่วน Berserker นี่กำลังจะออก BKB เหมือนกันนะครับ ตอนนี้มี Berserk กับ BKB แล้ว ได้แล้วด้วย โอ้โหโดนช็อตไปเรียบร้อย ตอนนี้โคเด็กเวล5นะครับ แรมเพจล็อกไปแล้วนะครับ เล่นแอคด้วย โอ้โห แล้วเอาคนละตัวนะครับ ได้อยู่มั้ง ได้แหละ แรมเพจโซโล่ได้เลยนะ เมื่อกี้ แต่แอคเหมือนจะเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ แอคเหมือนจะเล่นไม่ค่อยเป็นอะ มา หวานฟ้าเต็มอะ บอกแค่นี้แหละในฮาวเล่นไม่ได้ครับ เรียบร้อยโดยแอคคอครับ บอกให้ ได้ไหม โอ้โห รอดไป
How do you like me now?
โอ้โห โดน
A gruesome twosome.
แตกไป
A gruesome twosome.
You made me break a nail. Ooh, I like you, like you. Masakoga!
ก็ได้3
Oh, okay.
เสีย3 เหมือนกันนะครับ
I can't wait to dance.
แต่ฝั่งเราเหมือนจะได้เปรียบกว่านะ ฝั่งเราน่าจะดีกว่า เพราะว่าเขา BKB แล้วด้วย
Should have worn different shoes.
คือจบแล้ว Berserker เข้ามาก็คือตายอะ ตอนนี้นิมโพล่าว้ามานะครับ เหมือนจะเอา
Should have worn different shoes. Oh, okay.
เรียบร้อยครับ แตก ส่วนล่าง Oogie ตัวเดียวนะ ครับ
Has the party started yet?
แต่ไม่มีวายไงเลยไม่เห็น
It's dancing time.
แอกเข้าปะ อุ้ยดึงโดนด้วย
Should have worn different shoes.
กดเขียวไปนะครับ
Let's get going.
วาร์ป เรียบร้อยวาร์ปไม่ได้ แต่ก็น่าจะเอาได้แหละ <laughs>
How do you like me now? Sakoga! Warn different shoes.
เรียบร้อยครับ
Gruesome twosome.
1แลก3คุ้มสุดๆแอกเข้าไหม เนี่ยโอ้โหแอกเข้านิมโพล่านะครับเอาได้ปะ กดเขียวไปนะไม่รู้ว่ากดเขียวแล้วอันติได้หรือเปล่านะแอก
Alas, Kongor has joined the restless dead.
ได้ปะมานาไม่พอนะครับ แต่เขากด BKB ไปแล้ว เรียบร้อยโดนตีปะไม่มีอันตีนะมันจะเอาในฮาวไปแล้ว เฮ้ย ชาโดว์เข้าข้างในเหรอเมื่อกี้ไม่เห็น เดี๋ยวดูไหม ชาโดว์มีเฮดนะครับมีคองด้วย โอ้โหวิ่งเข้าเลยนี่ว่าผมไม่เห็น แล้วก็ได้วิสเลไป แล้วระเบิดเซอร์เกอร์ไม่ก็เดิน แต่ก็นั่นแหละทำอะไรไม่ได้หรอก
Your legend, a gruesome twosome.
เรียบร้อย น่าจบแล้วแหละ ตอนนี้13ตาย2นะครับชื่อเหลือ21ส่วนนิมโพล่าเนี่ยค่า16นะครับตาย6ช่วยเหลือ17 โคเด็ก
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
เวล 5แล้วก็เขียว1อัน ส่วน Oogie กำลังจะออกกิมมอต่อนะครับ
A Legion haunted mansion has been destroyed.
ไม่น่ารอดรอบนี้ โอ้ย โดนไปดิ เหมือนแอคจานติชาโดเบดนะ
The blood!
คือไอติโดนมันอย่างมโนกันเบด
Slaughter on, you fiend! A Legion haunted mansion has been destroyed.
ปุ้มเรียบร้อยแตก
อ้าวกวดเข้าไปหรือคิดว่ากูเป็นตู้ ATM เหรอ
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
เรียบร้อยกดเขียวคือโดนโคเด็กโคตรแรงนะครับผมบอกเลย มันจะโดนความเสียหายเวทอีก 25% ครับ
Stay dead, you fool. Your legend, a gruesome twosome.
Shoes. Bitch slap season in progress. Oh, okay. You make me break a nail.
Double tap.
You call that a dance? This is a dance. Time to die. Should have worn different shoes. Oh, okay.
ไม่รอดครับนายฮาวเรียบร้อย แล้วก็กันเลยอันติ
Vengeance is mine.
แต่ไม่เคยโดนนะครับอันติผมคิดว่าน่าจะแรงนะแรงไม่พอแล้วมันโดนกลุ่มด้วยนะ
It's dancing time.
แต่เขาใช้ไม่โดนนะครับ ออกคาราฟ้าให้เพื่อนด้วย ซึ่งเอาไว้ใครวะ
Look at me, baby.
เขาออกคาราฟ้าให้ใครวะ
Oh, okay.
ออกคาราให้เบอร์เซอร์เกอร์นะครับ
Look at me, baby.
เราแอกเข้าไปเอา <laughs> ผิดตัวแล้วเรียบร้อยดิ
How do you like me now? You make me break a nail.
เนมพล่ามีอันติแล้วนะไอ้มีคาราฟ้า
This is a dance.
เขาไม่คุยกับทีมเลยอะคือจู่ก็เข้ามานะครับ ก็เรียบร้อยดิ
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
เข้ามาคอตัวเดียวดู เดียวแล้วเพื่อนยังไม่รู้เลยเพื่อนยังตามไม่ทันอ่ะ
A Legion haunted mansion has been destroyed.
Dancing time.
Has been destroyed.
Should have worn different shoes.
เอาเรียบร้อยเลยเดี๋ยวดูไหมครับ บิงเข้ามางงเลย อ๋อจะมาเอา เนมโพล่านะครับ แต่โดนตันพอดีเรียบร้อย
Stay dead, you fool.
โคตรจังหวะ
Ooh, I like you like
แล้วก็ไม่โดนครับ
dancing
ไม่โดนจริงกันเลย
Ooh, I like you like dancing time. Should have worn different shoes.
เข้าปะทะตรงนี้
It's dancing time.
เข้าปะทะตรงนี้
Oh,
A Legion haunted mansion has been destroyed.
okay.
Haunted mansion
Ooh, I like you like it.
has been destroyed.
Enough. Should have worn different shoes.
ตอนเนี้ยถ้าไม่ลุม5ตัวจริงเอาไม่ลงหรอกครับจริงๆคือยิ่งโอกี้อันติด้วยนะคือเอาไม่ลงแน่นอน
Look at me, baby.
100% นะเพราะว่ามีหัวใจด้วย
Bailar hasta quemar.
ส่วนทีมเขาอะ
It's dancing time.
ยังไม่ออกตัดเลือนครับ ก็คือไม่มีทางเอา Oogie ได้แน่นอน เรียบร้อยเสร็จเนมโพล่าไป
Okay.
แตกเดี๋ยวเข้าป้อมมา
Ooh, I like you like it. Look at me, baby.
ตอนนี้นิมโพล่าฆ่าไป16ตัวนะครับไอ้19ตัวส่วน
Time to die.
Oogie นี่16ตัว
Look at me, baby.
โอ้ยแรงกันเนี่ยกาเลอันติโดนแล้วคือโคตรแรงแล้ววะถือว่าแรงมากนะ
Warned.
ของห่างกันขนาดเนี้ยแต่แม่งแรงมาก
ไปเลย
My hair. Look at me, baby. Enough.
How do you like my hair? It burns! Oh, okay.
โอ้ยตายนะครับเหมือนโดนดูด damage ด้วยปะ ไม่โดนนี่หว่า คือพอกด BKB แล้วคือแบบ skill 3นี่คือตีกลางมากอะ
The blood!
แต่3ทางแล้วน่าจะจบแล้ว เรียบร้อยครับในฮาวไม่ได้เล่นหรอก โอ้โหแต่ยังได้อยู่ตัว เรียบร้อยน่าจะจบแล้วล่ะครับรอบนี้ เรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัว Oogie นะครับ
Legion Belfry.
ประมาณเป็นตัวแท้งด้วยแล้วก็เป็นตัว skill ด้วยนะครับที่เป็นแบบจริงๆถ้าเขาออก BKB มาคือ จบละคือเขา skill ไม่ได้ skill อะไรไม่ได้แล้วแต่ว่าเขาก็ยังถึกอยู่นะครับยัง skill แรงอยู่ แต่แค่ไม่โดน damage แค่นั้นแหละ